ขอเชิญโยมลลิดา
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะโยมมีสองคำถามค่ะคำถามแรกคือจิตที่ทำหน้าที่ชวนะจิตนะคะโยมเข้าใจถูกไหมคะว่าคืออกุศลจิต12กับมหากุศลจิต8คือพวกวิปากจิตไม่สามารถทำหน้าที่ชวนะจิตได้ แล้วก็คำถามที่สองคือถ้าเราไม่มนสิการเป็นไปได้ไหมคะว่าจะเกิดแค่ปัญจทวารวิถีแต่ว่ามโนทวารวิถีไม่เกิดขึ้นต่อเนื่องอะค่ะ
อ๋อประเด็นแรกก็คือว่า ชาวนะเนี่ย อกุศล12มหากุศลจิต8อันนี้เป็นชาวนะถูกต้องแต่ยังมีเพิ่มอีกหสิตุปาทจิตกับมหากริยาอีก8อีก11สรุปก็คือชาวนะของพระอรหันต์ของพระขีณาสพซึ่งไม่เกี่ยวกับพวกเรา เช่นพระพุทธเจ้าเป็นต้นเหล่านี้
ค่ะ
ท่านก็ใช้มหากริยาจิต8เป็นชาวนะของท่าน
อืม
ในขณะที่ท่านยังดำรงมีชีวิตอยู่แล้วก็ใช้หสิตุปาทจิตอีกหนึ่งเป็นชาวนะ ส่วนชาวนะของพวกเรา เมื่อหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เป็นพระเสกขะก็ได้เนี่ยก็คืออกุศล12อย่างเราเนี่ยอกุศลชาวนะแล้วก็มหากุศลจิต8ที่20ก็เรียกกามชาวนะ 20ที่เกิดกับปุถุชนอย่างเราทั้งหลาย
อืม
นี่ประการที่1เหตุผลก็เพราะว่าอย่างเราเนี่ยมหากริยาชาวนะเกิดไม่ได้ เพราะว่ามหากริยาชาวนะจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่หมดกิเลสเมื่อหมดกิเลสแล้วท่านก็ไม่ใช่จิตที่เกิดกับท่านไม่เรียกว่ากุศลแล้วเรียกกิริยาจิต เพราะอะไรเพราะถ้าเป็นกุศลก็ต้องเป็นกุศลกรรมเมื่อทำกุศลกรรมก็จะต้องให้ผลในการต่อไปพระอรหันต์ท่านไม่ทำการกระทำของท่านเป็นกิริยาไม่เรียกว่ากรรมแล้ว ทีนี้ปัญหาที่สอง เกี่ยวกับในเรื่องของการที่ว่าปัญจทวารวชนะ แค่รับอารมณ์ทางปัญจแล้วไม่ลงสู่มโนได้ไหม ได้ เพราะไม่บางทีไม่เป็นชาวนะก็มีนะยกตัวอย่าง เป็นแค่จากรูปารมณ์เข้าสู่คลองของประสาทปุ๊บปัญจทวารวชนะเกิดขึ้น อวัชนะรูปารมณ์นั้นแต่อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่เบามาก ใกล้จะหมดกำลังแล้วเนี่ย พอปัญจทวารวชนะอวัชนะปุ๊บจักขุญญาณก็รับทำทัศนะรับ สัมปติชนะรับต่อจากจักขุญญาณหลังดับไปแล้วก็สันติรณะ พอสันติรณะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็โวทัพนะพอมาถึงการตัดสินเนี่ยอารมณ์นั้นใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะดับไปแล้วเพราะอารมณ์มันตั้งนานถึงมาเข้าถึงมากระทบกับประสาทคือจักขุประสาทอย่างเงี้ย ตัดสินยังไงก็ไม่สามารถเป็นปัจจัยแก่ชาวนะได้ก็เลยลงแค่ตรงนั้นแหละ แค่เป็นโวทัพนะ
อืม
2-3 ขณะแค่นี้ตัดสินแล้วไม่สามารถทำชาวนะให้เกิดขึ้นได้เขาก็ลงภวังค์ธรรมดาอย่างนี้ก็มีตั้งเยอะแยะในชีวิตจริงของเรานี่แหละ เรายกตัวอย่างเช่นอารมณ์บางอารมณ์เนี่ย มันมาแบบประเภทที่เบาๆอย่างเงี้ยอารมณ์ที่ไม่หนักหน่วงอารมณ์ที่ไม่ตื่นเต้นอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่เนี่ยมันมาแบบเบาๆเนี่ยมันก็มาเพียงแค่นี้บางที มากระทบกับจักขุประสาทแล้ว ไม่ทันอาวัชนะก็ได้เพียงแค่ไหวไหวไหวปุ๊บแล้วก็ลงสู่ภวังค์อีกก็เยอะแยะหมดหรือกระทบแล้วเนี่ยปัญจทวารวชนะอาวัชนะจริงจักขุญญาณเกิดจริงสัมปติชนะสันติรณะเกิดจริงวัฏพนะตัดสินแต่อารมณ์นั้นมันหมดกำลังไปซะก่อนหรือมันอ่อนแอเกินไปอารมณ์มันหมดไปมันก็ไม่ขึ้นสู่ชวนะสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ต่ออารมณ์ประเภทนั้นก็สูญหายไปสูญเสียไปก็ไม่เป็นปัจจัยแก่มโนทวารวชนะอีกมากมาย
อืม
นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ฉะนั้นถามว่ามีเฉพาะมาทางปัญจอย่างเดียวไม่ลงสู่ทางมโนมีไหมมีนะเยอะแยะไปหมดหรือเป็นทางมโนอย่างเดียวไม่ขึ้นสู่ชวนะก็มียกตัวอย่างเช่นนะเรานอนหลับเนี่ยนะ
อืม
หรืออารมณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้ไปใส่ใจต่างๆเนี่ยพอทำท่าจะไหวไหวไหวเนี่ยนะเข้าก็ลงภวังค์ตามเดิม <laughs> มากมายมากที่ไม่ขึ้นสู่ชวนะเฮ้ยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนเราหลับอะไรเงี้ยทำท่ามีเสียงมากระทบตึ้ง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 จากกุปสาททำงานด้วยนะกระทบกับจักขุประสาทด้วยนะปัญจทวารวชนะเกิดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาตามลำดับแค่โวทวนะไม่ขึ้นสู่ชวนะก็หลับต่อเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกตอนนั้นนะเป็นอย่างนี้เยอะแยะหมดจิ้งจกร้องตุ๊กแกร้องหรือเสียงลมพัดเนี่ยก็ขึ้นเป็นระยะระยะกระแสจิตมันเป็นอย่างเงี้ยไม่มีเนี้ยเป็นภวังค์ธรรมดาไปหรอกเป็นคลื่นเป็นระยะ เหมือนกราฟชีวิตเนี่ย เหมือนที่เราไปดูคนไข้ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วขึ้นลงขึ้นลงลักษณะเนี้ยเยอะแยะหมดกระแสของความคิดแต่ว่ามันไม่เป็นคลื่นอย่างนั้นนะแต่ให้รู้ว่ากระบวนการของวิถีจิตเนี่ย โหวิจิตมันจงมาก
อืม
<laughs> พอจะเข้าใจว่า ยากไหม อ้าวไม่เป็นไร ยากแปลว่าดี <laughs> เอาต่อ
เจริญพรคนที่ยกมือคนต่อไป
เอาเชิญครับ
คนที่ใช้ชื่อว่า iPad ไม่